นี่แหม่พ่อแม่พี่น้อง เด็ดเลยพุ่นนะ งามสุดยอดเลยเนาะพี่น้องจ๋า สุดยอดความสวยเลยจ้ะ ครับสวัสดีจ้ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อนี่ละมองที่ MADAM HED เคยเว้าไว้ว่าจังไดหูบ่พี่น้องเปิดไมค์ละยัง ที่ MADAM HED เคยเว้าไว้ว่า เช็คเช็คเช็ค sound ก่อนว่ามันมันได้ไหม มันโอเคบ่ ที่มาดามเคยเว้าไว้ว่าอัน หาทางเขาบ่ได้มื้อนี้หาเขาได้แล้วพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง หลายหลายพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าขับรถผ่านทางด่วนมันเห็นพ่อแม่พี่น้องนี่เต็มอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ พุ่นน่ะพ่อแม่พี่น้องข่อยก็สิมาเก็บละพุ่นทางพุ่นใกล้ๆถนนน่ะทั้งหลายคักพ่อแม่พี่น้องจ้าลุยเลยจ้ะลมก็แห้งแต่ว่าใส่ไม้แล้วคือสิบ่เข้าไปในโทรศัพท์ดอกเด้อจ้ะเด้อนี่จ้าพ่อแม่พี่น้องหมู่เจ้าเบิ่งงามคักงามแน่เด้อจ้ะเด้อสวยงามมากพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะมันก็งามได้ซ้ำนี่ล่ะมันกำลังแตกนี่เบิ่งมันเป็นตอเก่าจากปีที่แล้วเด้อจ้ะเด้อนี่เป็นตอเก่านี่ บาดนี่แหม่พ่อแม่พี่น้อง เด็ดเลยพุ่นน่ะ มีแต่ลำใหญ่ๆบาด โอ้โหสุดยอดนะแต่ว่าสิเลือกเอาแต่อันใหญ่ๆเด้อจ้ะเด้อ ก็คือเก่าเดี๋ยวคอยสิพามาเก็บ เดี๋ยวคอยพามาเก็บอีกนี่ฟังเสียงเด้อนี่พุ่นน่ะบาด ยอดเล่าอันนี้จงไว้ก่อนเดี๋ยวพามาอีกขันเข้าบ่ไถถิ่มก่อนอีกเด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้อง นี่เบิ่ง ขับรถตามหามาหลายวันแล้วว่ามันสิเข้าได้ทางใดเนาะจ้ะเนาะ มาแล้วมาแล้ว พามาเก็บแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ นี่ พามาเก็บแล้วจ้า หลายคักหลายเนี่ย เยอะและสวยมากนะอืม กสิขับรถผ่านเรื่อยๆกสิพามาเบิ่งเรื่อยๆว่าเขาเจ้าเอาถิ่มละไปเด้อจ้ะเด้อนี่ เนี่ย งามขนาดเลยพ่อแม่พี่น้องจ๋า สวยงาม นี่ ทุ่งกว้างเลยจ้ะ นี่มาเจอหมองดีแล้วเห็นบ่เฮ้ยเยอะมาก หาเธอจนเจอเขาว่า หาเจ้าจนพ่อนี่ นี่ นี่ ย่านเสียงไม่บ่เข้า เปิดไม่ละไปเปิดแล้ว เปิดอยู่แต่ว่าย่านมันบ่เข้าอะนะเข้าอยู่ดอกเนาะ จ้ะ ฝนตกไปใหม่ๆเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า นี่ นี่อุ้ย คุณนะอุ้ยแบบสวยเลยจ้ะ แบบสวยงามนะคะ สวยเลือกได้เลยจ้ะพี่น้องเบิ้ง เนี่ย <laughs> งามขนาดเลยเนาะ สวยงามตามท้องเรื่องนะจ๊ะนี่ นี่ ปาด พี่น้องเอ้ยคุณนะ ลมก็แรงนะจ๊ะ ลมก็แรง แรงเฮาก็บ่หวั่นเพราะว่าเฮามีไมโครโฟน เฮามีไมโครโฟนจ้า <laughs> ไม่เพิ่นทำเป็นคุยว่ามีไมโครโฟน ไม่เสียงก็บ่ออกแค่ว่าอีหยังหรือโพดโพ <laughs> มาดามแล้วเฮ็ดอิหยังแปลกๆเด้อพี่น้องเด้อ แต่อยากหัวพุ่นน่ะ พุ่นน่ะเต็มอยู่พุ่นน่ะ ทั้งพุ่นพุ่นน่ะหลายคัก เฮ้ยอย่าไถถิ่มนี่จ่าข่อยเด้อ ใกล้ๆทางด่วนน่ะทั้งหลาย เดี๋ยวมื้อหน้าเขาสิพาเขาไปเอาหมูหัน วันนี้เก็บตรงนี้ก่อน นะคะ นี่กำลังหยอดเหี่ยวๆงามๆเลย กำลังสวยๆงามๆเนาะจ้ะเนาะนี่ งามมาก สวยงามตามท้องเรื่องจ้ะ นี่พูดนะ งามขนาดเลย <laughs> รถแล่นผ่านไปผ่านมา ข่อยกับบ่หวั่นจ้ะข่อยก็สิเก็บคือเก่านะคะนี่ นี่งามขนาดเลย สวยงามมากค่ะ พี่น้อง เก็บไปฝากหมู่ฝากพวกนำเนาะ เก็บไปฝากเพื่อนด้วย งามสุดยอดจ้ะงามสุดยอดนี่อันนี้เอ้ยเอาบ่นี่จงไว้ก่อนซะเนาะ เลือกสวยเลือกได้นะคะ สวยเลือกได้จ้ะ ยอดนี่ล่ะ เอายอดงามๆเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องไปเด็ดใบออกนะพี่น้อง เรื่องของเรื่อง หักมันขนาดเลยดังโป๊ะโป๊ะเลยจ้า ดังโป๊ะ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 เลยจ้านี่นี่เบิ้ง นี่ อุ้ย เต็มอยู่พี่น้องภาวนาอย่าให้เขาเจ้ามาไถถิ่มเด้อ เนาะ อันเอานะเพิ่นบ่เอาดอกแบบเนี่ยมันเป็นต้นเก่าเขาไงพี่น้อง ต้นเก่าของปีที่แล้วเนี่ย บ่แม่นเบี้ยที่ขึ้นใหม่เด้อ นี่ เป็นต้นเก่าของปีที่แล้วเนี่ยเห็นบ่ เต็มเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะอุ้ยเพีย งาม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 จ้างามมาก สวยงามที่สุดในโลกเลยนี่ นี่ มาดามหาจนพอ นี่คุณนะ เอ้ย เพราะว่าหยังพ่อแม่พี่น้อง อันขับรถทางด่วนพุ่นนะทางกลับบ้านซุมื้อ ขับรถผ่านแล้วก็แนมปะ เออสันดอก แนมมามันนี่มันเข้ามาทางใด แล้วก็หาจนพออยู่ได้ล่ะพี่น้องมาดามก็ได้ สิถามว่าเก่งบ่ก็เก่งเติบ แต่ว่าก็กลัวสิหาได้กะ คักเติบคือกัน กลัวสิเข้ามาได้อะนะ สวย สวยๆเลยจ้ะ นี่ งามเลือกเอาเลยเนาะ เลือกเอายอดสวยๆเนี่ย เด็ดโปะโปะโปะเลยหมู่เจ้า ถืองามผักแท้ มีแต่ยอดงามๆนี่อวบๆเนี่ยจังสีมาดามมัก มักหมองใดหูบ่พี่น้องมักแห้งนี่ มันล่ำมันแสบเด้อพี่น้องเด้อ ล่ำเพิ่นนี่แสบสุดยอดนะคะอุ้ย เยอะมากเยอะมาก นี่ นี่ ทางนี้นั่น นี่อุ้ยสวยต้นนี้ทั้งสวยจ้ะสวยสวยเลยค่ะ เนี่ย สวยมาก เนี่ย งามหลาย ป๊าดนะ เจ้าของเอ้ยค่อยๆขอหน่อยเด้อเจ้าที่เจ้าทางเอ้ย ขอนำเจ้าที่เจ้าทางนี่ล่ะเจ้าของบ่เห็นก็ได้ จะสิไปขอนำผู้ใดล่ะเจ้าของบ่เห็นเนาะ หวังว่าเจ้าคือสิทิ่มแล้วล่ะเด้อเจ้าคือสิบ่เอาเด้อเจ้าของเอ้ย ทรงนี่สภาพนี่คือสิบ่เอาดอก มันเกิดจังซี่เนาะ เนี่ย พุ่นน่ะงาม สวยและเยอะมากพ่อแม่พี่น้องจ๋า งามหลายพุ่นน่ะอุ้ย พุ่นน่ะเต็มอยู่ เต็มอยู่จ้ะเต็มอยู่เต็มอยู่ ป๊าดนี่ งามมากงามจริงๆเดี๋ยวขออนุญาตตั้ง นี่ตั้งกระตาสวยๆนะคะ เอารูปสวยๆอืมนี่ไหม ตรงเนี้ยนะมันสวยมากเลยเนี่ย เนี่ย เอา นี่ โอ้ย เด็ดมันสุดยอดเลย <laughs> สุดยอดสุดยอดนะคะนี่ นี่ รถกระแล่นผ่านหลายอยู่ได้ล่ะ เส้นนี่ แต่ว่าอันย่อมตะของที่ว่าหาพ่อนี่พี่น้อง แฟนก็บอกอยู่ได้มาหลายรอบแล้วมาก็ลูกก็มาเขาบ่พ่อพ่อพี่น้องแฟนหาพ่อพ่อ มื้อนี้ก็เลยว่าว้าอากาศฝนฝนน้อยก็จักน้อยก็ว่าฝนตกน้อยก็ว่าแดดออกจังได๋มาดามแล้วก็ต้องหาให้พ่อล่ะว่าซั่น เราหาพ่ออีหลี <laughs> เก่งเติบอยู่จ้ะย่องตะของได้บัด ไม่มีใครยองยองเอาเองนะจ๊ะ น้ำมูกกะไหลแล้วจ้ะเด้อ แห้งเด็ดแห้งมันโอ้ยเอาเอาล่ะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตสิพาหมู่เจ้าลิลิละกะ สิเซ็กซาวเซ็กเสียงเบิ่งว่า ว่าเสียงมันมันใส่ได้บ่ บ่แม่นว่าเว้าแวดแวดแวดบ่เข้าไมค์คือมื้อนั้นเด้อจ้ะเด้อ โอเค วางไว้นี่ก่อน วางเดี๋ยวสิพาหมู่เจ้าเด็ดได้บัดเด็ดยอดออกเด็ดใบออกเอางามๆเนาะ นี่ เอาใบออกก่อนนะคะนี่ เก็บข้าวเดียวเบิ่งติล่ะ สุดยอดบ่ ดงอันผักกวางตุ้งลาวฟังพุ่นก็มีอีกเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าหม่องนี้เป็นหม่องที่ว่าน่าเก็บที่สุดเพราะว่ามันเป็นแบบที่ว่าเขาเจ้าสิ คือสิบ่เอาอะนะ <laughs> เพราะว่าเบิ่งสถานที่เบิ่งพื้นที่แล้วเนี่ยจังซี่เนาะจ้ะเนาะเนี่ย โอเคจ้ะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยว มา check sound กันแล้วเดี๋ยวมาเด็ดกันต่อเลยจ้ะเด็ดใบเนาะจ้ะเนาะ เอาล่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้องเช็คแล้วเรียบร้อยโอเค โอเคแม่ยายสอนจ้ะพ่อแม่พี่น้องใช้ได้ใช้ได้พ่อแม่พี่น้องเลิศค่ะเลิศเลิศแห้ง กะล่มกะมีมั่งแต่ว่าเสียงมันเข่าอยู่พ่อแม่พี่น้องโอ้ยมื้อนั้นมันผิดพลาดทางเทคนิคขอโทษขออภัยเด้อพาไปเก็บผักกวางตุ้งมื้อนั้น อันถ่ายคลิปบ่มีเสียงมีพ่อแม่พี่น้องว่ามาดามันบ่มีเสียง ขอโทษขออภัยหลายๆพ่อแม่พี่น้อง กราบขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยเด้อค่ะเด้อแต่ว่ามื้อนี้นี่โอเคเลิศจ้ะเลิศเลิศ เช็คเบิ่งแล้วแต่ว่าก็ไฟมันก็กระพริบอยู่แล้วก็ ไมค์นี่ก็เปิดอยู่โอเคจ้ะโอเค <laughs> มันสิเชื่อมต่อกันในในโตโทรศัพท์แล้วก็เชื่อมต่อในอันนี้แพใส่ของอ่าบีลิงน่ะแม่จ้ะแต่ว่าฝรั่งเขาบ่ได้เอิ้นบีบีลิงเด้อจ้ะเด้ออ่า เขาเอิ้นบริงบริงเขาบ่ได้เอิ้นบีบีบีลิงบ่โอ้จักเว้าทิศเว้าถือกับพี่น้องมาดามแล้วก็หังเก่งอยู่ โอ้ยเลิศเลิศค่ะเลิศพ่อแม่พี่น้องมาฟินฟินน้ำกันนี่เลาะออกนะคะมันแก่ไม่เอานะอย่าเสียดายนะพ่อแม่พี่น้อง เราไม่กินนะแก่ๆเราจะกินอ่อนๆผุนได้เพิ่น นี่ โอ้ยเนี่ยอีกจักหน่อยนะพี่น้องยอดแล้วแตกก็จะมาหักดังโป๊ะโป๊ะนี่ก็โป๊ะละได้ นี่ก็โป๊ะนะไม่ใช่ไม่โป๊ะโป๊ะมากจ้ะ แต่ว่าข่อยสิพาเลาะแล้วข่อยสิพาเก็บต่อแต่ว่าข่อยสิพาเก็บซื่อๆข่อยสิพาไปเลาะอยู่เฮือนดอกมั้งเพราะว่าหยังลมมันแห้งย่าน ย่านบ่บ่สำบาย แต่ว่าสิเอาต่ออยู่พี่น้องเพราะว่ามาพอแล้วมันต้องเก็บอีกเพราะว่าเพื่อเขาเจ้าเอาถิ่มนะแหมเพื่อเพิ่นมาไถถิ่มเฮาสิบ่มีเนาะเฮาสิบ่ได้เก็บ สาธุเทวดาฟ้าดินอย่ามาไถถิ่มเด้อเนาะพี่น้องจ๋าภาวนา ขอให้หมู่เจ้าจงไว้ขอให้หมู่เจ้าอย่าไถถิ่ม ขอให้จงไว้จงไว้มาดามสิได้มาเก็บมาเก็บพุ่นได้เพิ่นเฮ้ย มาดามเล่นของอะเด้อพี่น้อง คนเล่นของ คนเล่นของจ้ะ <laughs> เราเล่นของแล้วเด้อบัดนี้ สุดยอด เบิ่งแต่ละลมแห้งบ่แห้งมาดามจนว่าอันนี้ ลมสุดยอด ลมเรื่องลมนี่บ่ต้องห่วงลมแห้งอีหลีจ้ะ งามงามงาม เดี๋ยวเอาวางเรียงไว้จังซี่ก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวสิใส่กระตา เก็บต่ออยู่ งามขนาดเลยสวยงามเจ้างามแท้ๆเจ้า สุดยอดเจ้า ล่ำเพิ่นแหมเนาะสุดยอด เดี๋ยวมื้อหน้าสิชวนพี่จอยมาเก็บนำ ส่วนมากว่างบ่ตรงกันเด้อหมู่เจ้า แพทย์ก็ยากเพราะแพทย์เลาก็ยากเพราะเลานั่นล่ะพี่น้องจ๋า แต่ว่าเพิ่นก็มีหม้องเก็บอยู่นั่นนะก็เลยบ่ได้บ่ได้ชวน ซุมื้อนี้แพทย์แฮ่งยุ่งแฮ่งยากพ่อแม่พี่น้อง แต่คันเลามาได้ก็สิชวนเลามาถ้าเพิ่นมาบ่ได้แล้วก็แล้วไป มันหลายอยู่นั่นนะ มันหลาย ถ้าหม้องใดมันหลายๆจั่งซี้เป็นตาชวนมาเก็บอยู่หม้องใดน้อยๆมันก็บ่เป็นตาอันนี้ดอกพี่น้อง แต่ว่าหลายคักอีหลีพู้นน่ะทั้งพู้นอีกทั้งพู้นอีก หลายหลาย เยอะมาก เยอะจริงๆค่ะ เยอะจริงๆ เออก็อย่าสิลมหลาย ข่อยนี่ล่ะสิแข็งบ่แม่นพ่อแม่พี่น้องเพิ่นบ่แข็งเดะเพิ่นแนวเพิ่นอยู่นอกจอข่อยนี่อยู่ในจอนี่ข่อยอยู่กลางทุ่งเนี่ยข่อยแข็งเลยเดะข่อยสิหนาวคักเดะ แฮ่งบ่สำบายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมัน โอ้ยเว้าแล้วก็เว้าอีกเรื่องโควิด ตอนแพทย์เป็นน่ะแพทย์สิบอกอยากว่ามันคือมีอิหยังคอคาคอกอดกอดกอดอยู่เดะพี่น้อง คือกันกับเรามีลูกแก้วลูกหยังอยู่ในคอมันสิดังก๊อดก๊อดก๊อดเวลาเรานอนน่ะแหมพี่น้อง แก๊ดแก๊ดแก๊ดดังแก๊ดแก๊ดก๊อดก๊อดอยู่แหมแต่อยากหัวเป็นตารำคาญ แฟนแพทย์ก็ว่าเอ้าเธอคือหายใจแนวนั้นแพทย์ก็เลยว่าฉันก็บ่รู้คือกัน ช่วงที่แพทย์ไอหนักๆน่ะพี่น้องคือกันกับมันมีอิหยังอยู่ในลูกคอเราลูกกระเดือกเรานี่ล่ะ น้ำมูกก็ส่งไหลแล้วล่ะ โอ้ยงามขนาดเด้อพี่น้องเด้อ ยอดอ่อนๆอวบๆเลยจ้านี่เบิ่ง เนี่ยเบิ่งยอดเพิ่นเนี่ย อ่อนๆอวบๆเลย เนี่ยแพทย์มักลำมันจั่งซี้น่ะมันแซ่บเอาไปผัดน้ำมันหอยเอาไปแกงส้มโอ้ยแซ่บเอาไปยำก็ได้พ่อแม่พี่น้องเอาไปยำใส่อัน ใส่กุ้งใส่ปลาหมึกจั่งซี้แหมยำรวมกับผักบุ้งฝรั่งสุดยอดความแซ่บ เดี๋ยววันหลังจะจัดให้อยู่นะ แต่ว่าตอนเนี้ยมันบ่ได้แซ่บมันกินหยังก็บ่รู้รสชาติโอ้ยเฮ็ดกับข้าวกับน้ำก็ยากพ่อแม่พี่น้อง มันมันซิมบ่รู้เรื่องน่ะแหมพี่น้อง ชิมไม่รู้เรื่อง โอ้ยน้ำมูกก็ไหลขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ น้ำมูกก็ไหลจ้ะ ว่าลมมันแห้งซะเหลือเกิน ลมสุดยอดเลย โอ้ยเห็นนำข่อยบ่ล่ะ ข่อยนั่งเด็ดแก็บแก็บแก็บอยู่ข่อยเอาไว้ผู้เดียวเฮ้ย แต่อยากหัวจ้ะ เก็บข้าวเดียว ผักแบบนี้มันเต็มกระตาไว้คือหยัง ความจริงน่ะบ่ได้หลายเด้อพี่น้อง แต่ว่ามันต้องเอามาเด็ดก่อน เพราะว่ามัน มันหลายแน่ใบใบ เขาเอิ้นใบเหลี่ยงบ่นะรถแล่นตุ่มตามตุ่มตาม นี่จ้ะโอ้ยงามขนาดเลยพ่อแม่พี่น้องจ้าสวยงามจริง ๆ ค่ะ นี่ สวยไหมคะ ใครว่าสวยยกมือขึ้นโอ้ยสุดยอดเลย สุดยอดเลยจ้านี่เฮ้ยสุดยอดมาเดี๋ยวจะให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อความงามของผักมาดามนะนี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องสวยไหมคะอุ้ยงามสุดยอดเลยเนาะพี่น้องจ้าสุดยอดความสวยเลยจ้ะเอาละจ้ะพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้ะเด้อขอบคุณกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์เดี๋ยวสิพาไปหาโปโปต่อเด้อจ้ะเด้อเจอกันคลิปหน้าค่ะรักนะจุ๊บๆสวัสดีจ้ะบ๊ายบายจ้างามบ่พี่น้องเบิ่งล่ำเพิ่นอุ้ยสุดยอดเลยเนาะ